ก็สวัสดีครับ พบกับผมณัฐวัฒน์ BOM และเราอยู่ในเกม ArkMobile อีกเช่นเคย เดี๋ยววันนี้เราจะมาจับกีก้ากันนะ สุดยอดนักล่าในเกม Ark ไอ้กีกา น่าจะเป็นสัตว์ล่าเนื้อที่โหดที่สุดแล้วแหละในเกม Ark เนี่ย ก็ผมมาฟาร์มเหล็กอยู่ไอ้ภูเขานี่นะ ก็มาเห็นมันพอดี ก็เลยกลับบ้านไปเตรียมข้าวของเนี่ยจะมาจับมันนี่แหละ เวล35นั่นไง นั่นไงอยู่นั่นไง เจ้ากีกา เดี๋ยวจะใช้กำแพงนี่แหละนะในการจับมัน เดี๋ยวจะเอากำแพงมาวาง ก่อนอื่นต้องหาเหลี่ยมก่อน ตรงนี้ได้ไหมเนี่ย ตรงนี้น่าจะได้อยู่นะ หวังว่าจะได้ โอเค ประมาณนี้แหละ ก็จับกีก้าแบบนี้น่าจะเป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุดแล้วนะในการจับ และก็น่าจะเป็นวิธีที่ชัวร์ที่สุดด้วยว่าเราจะจับมันได้ ถ้าเราล่อมันมาอยู่ในไอ้เนี่ยในกรงขังเราได้เนี่ย ออกได้ไหมเนี่ย เฮ้ยตรงนี้เป็นรูดิ จะออกได้ไหมเนี่ย ไม่เป็นไร ลองก่อนแล้วกัน ไม่ได้ก็คือเฟลแค่นั้นเลย มาเลยพี่ ตามมา ตามมา นิ่งนิ่งแข็งแข็ง ทางนี้พี่ทางนี้ มามามา นั่นแหละ เยี่ยม โอเค เดี๋ยวเราไป หาทางปิดประตูก่อนนะ เดี๋ยวมันออกได้ เดี๋ยวต้อง ซุ่มๆหน่อย เดี๋ยวมันเห็นเรา ไม่มีอะไรพี่ ไม่มีอะไรพี่ อย่าออกนะพี่ อย่าออกนะ โอเค ปิดได้แล้ว โอเค จากนั้นก็ไม่มีอะไรมากครับ ยิงฟรี e-sport เช่นเคย จึ๊กเข้าไป จึ๊กเข้าไป กัดไปนะพี่ กัดไป พี่ทำหน้าที่ของพี่ ผมก็จะทำหน้าที่ของผม ยิงไปครับ ยิงไปเรื่อยๆ อาจจะนานอยู่แหละ จับกีก้าเนี่ย ผมใช้ลูกดอกแมงกะพรุนนะประมาณ50นัด ไม่รู้จะพอไหมหรอก ถ้าไม่พอก็ไม่เป็นไร ผมมีกระสุนสำรองมาอยู่ กัดไปพี่กัดไป ยิงไปเรื่อยๆน่าจะนานอยู่เลย ดนตรีเร้าใจมากแม่ ไม่ต้องเร้าใจขนาดนั้นก็ได้ครับ จะหมดแล้วกระสุน น่าจะไม่พอนะ ต้องใช้เพิ่ม โอ้ฟ้าเริ่มมืดแล้ว เหลืออีก2นัดแล้วพี่ยังไม่หลับอีกเลย เย่หมดแล้วเอาไรเฟิลมา แล้วก็ยิงต่อ บรรจุกระสุน ยิงสิ ยิงไม่ออกเมื่อกี้แหม โอ้เขาให้ เมื่อไหร่พี่จะง่วงนอนครับ พี่กีกา เฮ้ยหนีแล้วหนีแล้วน่าจะใกล้สลบแล้ว หนีแล้วเฮ้ยออกได้ไหมนะออกได้ไหมนะ ออกไม่ได้นะออกจะออกไม่ได้ เฮ้ยผมยิงโดนไหมนะ โอเค ใกล้ยังพี่ใกล้ยัง ยิงจนค่ำเลยครับพี่แกยังไม่ง่วงเลยครับ วนพี่วนอะไรของพี่ ยังไม่ร่วงอีกหรือพี่ อึดจริงๆ อึดจริงๆจะร่วงยังพี่ อึดเหลือเกินอึดเหลือเกิน โอเค แหม่กว่าจะร่วง เดี๋ยวเอาไฟมาก่อนมืด เดี๋ยวรีบหยอดยาก่อนนะ เพราะว่าค่าสลบพี่กีก้าแกขึ้นเร็วเหลือเกิน เอากดผิดกดผิด หยอดยาหยอดยาสลบให้ก่อน หยอดให้หมดครับมีเท่าไหร่ใส่ให้หมด หวังว่าจะพอนะ หยอดไปหยอดไป โอเคแล้วก็ใส่เป็นคูณ10ไป เดี๋ยวเอาเนื้อน่องมาใส่ให้ดีกว่านะ เนื้อน่องในนกผมน่าจะมีอยู่แล้ว โอเค ที่จริงถ้าเอาเป็นคิปเปิลไอ้นกยักษ์มาใส่มันจะจับได้เร็วกว่านะ แต่ผมไม่มีไข่นกยักษ์ไงเลยเอามาทำเป็นคิปเปิลไม่ได้ เดี๋ยวใช้อันนี้แทนก็ได้น่าจะได้เร็วอยู่แหละ โอเคเราก็รอไป ปากแดงเชียวนะพี่ จะมีตัวอะไรมากวนเราไหม พร้อมบวกนะครับผมพร้อมบวกเสมอ เอานกมาก่อน ดูสิมันขึ้นเยอะไหมเนื้อน่อง น่าจะเยอะอยู่นะ โอ้โหกว่าจะขึ้นทีละคำนานเหมือนกันนะเนี่ย หวังว่าจะขึ้นเยอะนะ โอ้โอเค สองดอกก็จับได้เลยนะ เออใช้เนื้อน่องก็ดีอยู่นะเนี่ย ไม่ต้องไปเสียเวลาทำคิปเปิลก็ได้ โอเค อีกดอกเดียวก็น่าจะได้เลยแหละ ตอนนี้เราก็แค่รอต่อไป ดูคาสโลมันลดเร็วมากเลยเนี่ย เอ้ยดูสิคาสโลค่าหิวอะไรจะเต็มก่อนกัน จะตื่นก่อนไหมเนี่ย หวังว่าจะทันอยู่ โอเค แหม ก็จับได้แล้วนะครับสำหรับกีกา จากเวล35เป็น52โอเค เราได้สุดยอดนักล่ามาแล้วเจ้ากีกาของเรา จับได้ตอนมืดด้วย อันตรายนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวกลับบ้านกันเลยลูก กลับบ้านกันดีกว่า เปิดประตู ลูกมาลูก เดี๋ยวใส่เนื้อให้กีก้าแล้วก็ เอาเนื้อใส่มันให้มันกินก่อน โอเคพอให้อาหารลูกแล้วนะไป กลับบ้านเรากันดีกว่า ออกมาสิลูก เอาไอ้นกนี้อะไรเนี่ย หาเรื่องเลย จัดการเลยลูกกีก้าจัดการมัน จัดการมันให้พ่อหน่อยลูก วน วนเป็นนางอินเดียเลย มันจะกัดโดนไหมนะ โอ้โหไม่ได้ตีกันสักทีหรอก เอาเดี๋ยวเคลียร์ให้ แน่ วิ่งวนกันเป็นหนังอินเดียเลยนะ โอ้ยอยู่ไหนเนี่ย ลูกอย่าบังสิลูกพ่อจะเคลียร์ให้ลูกนะ โอ้ยมันจะได้กัดกันสักทีไหมเนี่ย เอ้ย ไอ้นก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  ไอ้นก โอเค แหมกว่าจะฆ่ากันได้นะ พวกเองเล่นตลกอะไรกันเนี่ย ไปกลับกันดีกว่า ไอ้กำแพงนั้นก็ตั้งไว้นั่นนะเอาไว้จับตัวอื่น เพื่อได้เอาไว้จับตัวอื่น โอเคเราจะเดินทางกลับบ้านกันเลย ไกลพอสมควรไปยาวๆ อ้าวอยู่ไหนลูกติดหินเหรอ เนี่ยทีนี้ติดหินเนี่ยทีพ่อจับไม่ติดเห็นติดหินเลย เอายืนมองหน้ายืนมองหน้า อะไรของเจ้าเนี่ยเจ้ากีกา เอามาทางนี้มา ยังนิ่งอยู่ มายัง มากลับบ้าน ก็ทะลุออกมาป่าเลดวูดแล้ว ลูกตามมาลูก โอเค ไป ทางนี้ลูกทางนี้ ลูกกีกาตามมาเลย เฮ้ยไอ้ทาตีจลา ทำไมมันชอบติดหินเนี่ย แหมตอนเราจับไม่ติดหินสักทีนะติดแป๊บเดียวก็หลุด มาตามมาตามมา เอามาตามมาตามมา เฮ้ยป่านี้สัตว์เยอะเว้ย โอเคไหนๆก็จับมาแล้ว ต้องให้ทดสอบพลังซะหน่อย จัดการไอ้คอยาวลูกจัดการไอ้คอยาว ไป จัดการมัน เอา ไอ้ยุงมาตีผมทำไม ไอ้ยุ่งกับพี่น้องพี่กำลังดูลูกกีก้าพี่อยู่ ไอ้ยุงไอ้ยุง ตีโดนไหมผมตีโดนไหม เฮ้ยช่างมันเถอะ สนใจมันเลย แค่ยุง เรามาดูลูกกีก้าเราดีกว่า กัดคอยาวไปกัดไปกัดไป คอยาวนี้ก็อืดนะเนี่ยเลือดมันเยอะ โอ้โหยังไม่ร่วงอีก ร่วงยังนะ กัดไปลูกกัดไป กว่าจะร่วงอืดนะเนี่ยไอ้คอยาวเนี่ย โอเค เดี๋ยวผม เอาเป็น aggressive ดีกว่า เดี๋ยวลงก่อนลงก่อนตั้งค่าลงก่อน ให้ลูกเอาเราอาละวาดนิดหน่อย ไป aggressive ลุยเลยลูก นั่นเลยจัดไปลูกจัดไป กัดอะไรนะกัดหมีเลยกัดหมีด้วย ไอ้ยุงและไอ้ยุงมากวนอะไรผมเนี่ยอยากมีเรื่องใช่ไหมไอ้ยุงมาไอ้ยุง ไม่รู้ยุงหรือแมลงผมเรียกอย่างนี้แหละ คิดอะไรได้ก็เรียกไป ไหนอาละวาดถึงไหนลูก มันกัดตัวอะไรอยู่นะ หมดแล้วเหรอ แค่นี้ก็พอแล้วแหละพอหอมปากหอมคอนะลูกเรากลับบ้านกันดีกว่า ตั้งค่าก่อน โอเค ไปกลับบ้านยาวๆเส้นทางอีกยาวไกล มาเร็วมาเร็ว ขี้กามาเร็ว ยืนมองอะไรนะ ติดเหรอ ติดหรือยังไง จะถึงบ้านอย่างเนี้ย โอเคฝั่งนี้ฝั่งนี้ โอ้ยโอ้ยลูกบังพ่อลูก ไอ้ที่จริงผมเดินเลาะป่าเมซอนมาเลยก็ได้นี่หว่าผมจะเดินอ้อมทำไมเนี่ย ลืมดู อ้าวอยู่ไหน ติดหินอีกแล้ว <laughs> ทำไมชอบติดหินเนี่ยลูก ทางนี้ลูกทางนี้ มาเร็ว มาเร็ว มา กลับบ้านยาวๆโอ้มีน้ำตกด้วย ตรงนี้มันก็น่าสร้างบ้านอยู่นะ แต่ไม่เอาผมชอบบ้านริมทะเลมากกว่า มันได้บรรยากาศมากกว่า เฮ้ยไอ้กรงเล็บ ให้ลูกเราไฟกับไอ้กรงเล็บดีกว่า น่าจะมันน่าดู โจมตีมันลูกจัดการมัน นะกัดมันไปกัดมันไป สองดอกร่วงเป็นไงล่ะ ลูกพี่โหดไหมน้อง ใกล้จะถึงบ้านแล้วลูก โอ้โหแขนยาวเหมือนกันนะเนี่ยลูก ตัดเล็บบ้างนะเล็บยาวเหลือเกิน โอ้ยลูกหัวลูกบังลูก หัวลูกบังจอพ่อ เดี๋ยวให้มันจัดการไอ้ตัวนี้ดีกว่าฟาร์มเนื้อไปด้วยเลย จัดการเลยลูกจัดการเลย เดี๋ยวพ่อให้กำลังใจ แค่นี้สบายสบายอยู่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยใครมา ไอ้เคไอ้เคไอ้เคห้าวใช่ไหมไอ้เคเกาะได้ไหมเนี่ย ไอ้เคตัวใหญ่ไปเกาะไม่ได้ เกาะไม่ได้ตีสดๆนี่แหละตีสดๆนี่แหละตีสดๆนี่แหละ อย่าห้าวนะไอ้เคอย่าห้าว โอเค เดี๋ยวลูกเราไปถึงไหนแล้วเนี่ยเอานี่ ลูกมาดำดินทำไมเนี่ยลูก ไปไปกลับบ้านเรา ไอ้กรงเล็บ ไม่ยุ่งดีกว่า เดี๋ยวเลี้ยงมันไว้ก่อนนะไอ้กรงเล็บตัวนี้ เดี๋ยวผมว่าจะจับมันอยู่ เลี้ยงมันไว้ก่อน โอเค ถึงบ้านเราแล้วลูก มารวมตัว 3สุดยอดนักล่า Stop โอเค โอ้โห ตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะ ไอ้กีกา ไอ้กีก้า ตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะ ก็จับได้แล้วนะครับ สำหรับกีก้า สุดยอดนักล่าเนื้อ แห่ง ARK อี โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ จบไว้เท่านี้ก่อนเนาะ ก็จับกีก้ามาได้แล้ว โอเค ก็ถ้าเพื่อนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ สำหรับ part นี้ก็สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ part หน้า